เมื่อเราสร้างเพจมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะต้องมาปรับแต่งข้อมูลในเพจของเราด้วยนะคะ วันนี้อ้อมมีเทคนิคมาฝากค่ะ เพื่อไม่ให้พลาดเทคนิคในการจับเงินแสนก็ฝากกดติดตามกดหัวใจไว้ด้วยนะคะ เราไปดูกันเลยว่าวิธีการทำเป็นยังไงค่ะ ง่ายมากเลยนะคะ เข้ามาที่ Business Suite นะคะ แล้วก็เปิดมาที่หน้าเพจนะคะ เลือกตรงนี้ค่ะ จุดเก้าจุดตรงนี้นะคะ มุมขวาล่างเลยค่ะ กดเข้าไปนะคะ เลือกการตั้งค่าจ้ะ เมื่อตั้งค่าแล้วนะคะ มาเลือกที่ข้อมูลเพจตรงนี้ค่ะ กดเข้าไปค่ะ เราก็สามารถที่จะใส่นะคะ ชื่อเพจบางทีเราอาจจะมาปรับแต่งตรงนี้ก็ได้นะคะ พิมพ์ชื่อเพจของเราไปค่ะ แล้วก็หมวดหมู่นะคะ ช่วงแรกอาจจะใส่ไปแค่หนึ่งหมวดหมู่ เราก็สามารถมาปรับเพิ่มได้นะคะ ใส่มากสุดได้สามหมวดหมู่ค่ะ และก็ยังจะปรับแก้ไขนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าปกของเพจ หรือว่ารูปโปรไฟล์ของเรานะคะ ก็กดเข้าไปเลยนะคะ ว่าแก้ไขตรงนี้นี่นะคะ เราก็สามารถอัปโหลดรูปภาพได้เลยนะคะ หรือว่าจะแก้ไขรูปโปรไฟล์ก็ทำได้ค่ะ ถ้ามีเว็บไซต์ขึ้นมาที่หลังนะคะ ก็มาเพิ่มเว็บไซต์ค่ะหรือว่าจะใส่คำอธิบายนะคะ ข้อมูลการติดต่อของเราเข้าไปเพิ่มได้เลยค่ะ เบอร์โทรนะคะ ใส่เข้าไปค่ะ อีเมลถ้ามีใส่เข้าไปค่ะ หรือว่าปุ่มดำเนินการตรงนี้นะคะ จะให้เป็นแบบส่งข้อความหรือว่าทักแชทอะไรก็ได้นะคะ ใส่เข้าไปค่ะ ที่ตั้งนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่มีหน้าร้านนะคะ ก็ใส่ location ของร้านเราไปค่ะ ชั่วโมงการทำงานนะคะ ของร้านของเรานะคะ หรือว่าเพจของเรานะคะ ว่าเปิดให้บริการถึงกี่โมงถึงกี่โมง มีวันหยุดไหมนะคะ ก็ใส่ไปได้เลยค่ะหรือว่าเพิ่มเติมนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีหน้าร้านหรือว่ามีบริการอะไรเพิ่มเติมพิเศษ เราก็สามารถใส่เพิ่มเข้าไปได้เช่นกันค่ะ และก็ยังจะใส่ข้อมูลอธิบายเพิ่มเติมตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราต้องการใส่หรือแก้ไขเราก็กดเข้าไปนะคะ เขาก็จะมาให้เราพิมพ์ตรงนี้ค่ะ เสร็จแล้วอย่าลืมกดบันทึกด้วยนะคะ บันทึกมุมล่างเลยนะคะ บันทึกข้างล่างเลยนะคะ กดด้วยนะคะ ถ้าไม่บันทึกข้อมูลที่ใส่ไปหายหมดเลยจ้า เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาใส่ข้อมูลของสินค้าตรงนี้ค่ะ อันสุดท้ายเลยนะคะ และเราก็พิมพ์เข้าไปเลยนะคะ ว่าข้อมูลสินค้าเรามีอะไรบ้างนะคะ แต่ละตัวช่วยอะไรยังไงนะคะ ใส่ข้อมูลติดต่ออีกทีนึงอะแล้วก็มีเว็บไซต์ที่เป็นหน้าลิงก์ออเดอร์นะคะ เสร็จแล้วก็กดบันทึกค่ะ กดบันทึกไปนะคะ และก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ข้อมูลของเพจของเราค่ะ ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ ลองนำไปทำดูนะคะ ถ้ามีคำถามข้อสงสัยก็พิมพ์คอมเมนต์มาได้ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดหัวใจหรือว่าพิมพ์คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีจ้า